สมาคมชาวเหนือแห่งประเทศไทยทำพิธีกรรมถวายเทียนพรรษาณวัดพิชยญาติการามวรวิหารเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาซึ่งภายในงานมีคุณเยาวเรศชินวัตรประธานที่ปรึกษาสมาคมชาวเหนือแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยดร.เรือนแก้วกุยกานนท์และคุณสุกัญญาประจวบเหมาะประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ท่านปัจจุบันนางชวีวรรณคลังแสงและกรรมการสมาคมเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมประจำปีที่สมาคมชาวเหนือแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมประเพณีและสืบสานพระพุทธศาสนาโดยได้ถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนและเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรทั้งหมด การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความตั้งใจของสมาคมชาวเหนือในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่ตลอดไปอย่างมั่นคงและสร้างความสามัคคีในกลุ่มสมาชิกรวมถึงเชื่อมโยงจิตใจของพุทธศาสนิกชนกับหลักธรรมคำสอนในช่วงเข้าพรรษานี้อย่างแท้จริง
สมาคมชาวเหนือและพร้อมคณะกรรมการก็ร่วมกันทำบุญรวบรวมเงินบุญจากผู้มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาและก็ทางสมาคมช่วยกันนำเงินมาบริจาคเป็นส่วนหนึ่งให้กับทางวัดที่กำลังบูรณะวัดแล้วก็มีการบูชาเทียนพรรษาด้วยวันนี้นะคะเป็นประเพณีของสมาคมชาวเหนือซึ่งเป็นวัฒนธรรมของเราเป็นประจำทุกปีและในช่วงเดือนตุลานะคะเราก็จะมีงานตาลก๋วยสลากสมาคมชาวเหนือจะเข้ามาทำบุญครั้งนี้และจะมีแห่ตาลก๋วยสลากและจะเป็นจุดศูนย์รวมของกลุ่มชาวเหนือที่มาทำบุญกันนะคะ